สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เรามีภารกิจ run-in เจ้า New Honda Forza 350 คันนี้นะครับ ผมเพิ่งจัดมาใหม่นะฮะคันนี้ ต้องขอบคุณ วอมิตทำด้วยนะครับ นี่ครับสวยนะครับตัวนี้เป็น Blue Ocean นะฮะ ที่ผมซื้อเพราะว่ามันสีเดียวกับ เป๊ปซี่ผมเลยฮะคันนี้ เดี๋ยวไปไหนนะครับ มาติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็น้ำมันถังแรกนะครับ มาดูกันเท่าไหร่300ครับผมเต็มนะครับ เพื่อนๆมาเพียบเลยครับดูฮะ XADV Pan America เราไปเจอกันที่ ถังขะครับผม เขาน่าจะแซงพวกเราหมดนะครับ เราต้องรีบออกกันฮะ นี่ครับคุณปุ๊ครับ Let's go
ก็ออกไฟแดงกันดูนะครับ อันนี้ก็รถเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ น้ำหนักคนขี่ก็ประมาณ100นิดๆนะครับ ก็0 ถึง 100ขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ที่ผมเห็นได้ชัดคือช่วงล่างนะครับ ค่อนข้างจะแกว่งนิดนึงนะฮะ แต่ว่าอัตราเร่งดีครับผม เดิมๆก็ได้อยู่ประมาณเท่านี้ฮะ เท่าที่เห็นเลย ประมาณ140 145 ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถเดิมๆนะฮะ very good เลย ก็สามารถทำอีกสักนิดเดียวนะครับ ก็ไล่ข้างนะฮะ แล้วก็ไล่เม็ดอีกสักนิดนะฮะ รับรองนะฮะ จมใหม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ Forza
เราถึงแล้วนะครับ ไม่บอกสถานที่นะครับ ดูครับท่านผู้ชม โคตรสวยเลยฮะ ผ่านหลายรอบมากไม่เคยเห็น ลำ ถ้าจะเพิ่งเปิดวันนี้ครับวันแรก เราจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับริมลำธาร ร้านลุงวินสายควันนะครับ เฮ้ยคนละร้านบอกว่าวะ พี่ ก๋วยเตี๋ยวจอดไหน ได้ที่จอด ยอดครับสุดยอด ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยครับ แบบนี้ต้องจอดถ่ายรูปเลยครับท่านผู้ชม สวยจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อเลย ดูครับ สวยงามมากครับ อื้อหือ เสียงน้ำตกด้วยเหรอเนี่ย มีช่วงทำทางด้วยนะครับนี่ครับ ผู้ชมครับ ยับเลยฮะ ยับเลยฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้ฮะ เละครับผม โอ้โห ยาวด้วยครับ ไม่กิน นะครับ ยับเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เละครับผม ไม่แนะนำเลยนะครับ สกูตเตอร์ อย่ามาเลยครับ สงสารรถครับ Adventure มาได้สบาย โอ้โอ้โอ้ สงสารรถเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย เป็น XADV นะครับ ยืนไปแล้วครับ ยืนไปเลยยืนไปเลย โอ้โห ทริปนี้กินฝุ่นอิ่มเลยครับ ท่านผู้ชมครับ
ถึงแล้วครับ ตีล็อกครับผม เนินช้างศึกปิดนะครับท่านผู้ชม เข้าไม่ได้นะครับ เนินเสาธงช่องมิตรภาพปิดหมดครับ ทางเละครับทางเละ ไม่เหมาะกับ เจ้าฟอร์ซ่าเลยนะครับ เหนื่อยเลยครับ
เออ กูแม่งล้างล้อดีอะฝุ่นไม่ค่อยเกาะ ดูดิอ่ะดูนู่นดูนี่ดิ คือไม่ใช้น้ำยาเกินเลย มันเช็ดแห้งแค่ เดี๋ยวต่อไปเช็ดแห้งดี
บ้านแล้วครับท่านผู้ชมก็กดไป549โลครับผม เมื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม เมื่อยใช้ได้เลย พบกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ